คณะศิษย์ผู้ปฏิบัติธรรมสายสัญญาบารมี พระองค์ต้นบรมครู ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์เปลี่ยนสุภาพร
ขอลูกแจ
ให้นำบล็อก แม่พิมพ์เหรียญ พระองค์ต้นบรมครู ซึ่งท่านมีอยู่และได้มอบให้ เพื่อนำไปจัดสร้างเหรียญ พระองค์ต้นบรมครู ซึ่งทางคณะศิษย์ได้จัดสร้างแล้วเสร็จโดยให้ชื่อว่ารุ่น บูชาครู การจัดสร้างเหรียญพระองค์ต้นบรมครูครั้งนี้คณะศิษย์ได้จัดสร้างทั้งหมดเป็นจำนวน 2,755 เหรียญ เป็นเหรียญทองแดงซึ่งคณะศิษย์ขอมอบให้กับทางวิหารธรรม ในวงเล็บวิหารใหญ่เป็นจำนวน 1,000 เหรียญ และจะขอมอบให้กับท่านอาจารย์เปลี่ยนสุภาพรเป็นจำนวน 1,000 เหรียญ ส่วนจำนวน 755 เหรียญที่เหลือทางคณะศิษย์จะเปิดให้ศิษย์บูชา โดยตรงเพื่อนำรายได้มาจัดทำสมุดองค์พระธรรม บทดับล้างหนังสืออุปกรณ์การปฏิบัติ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมสายสัญญาบารมี วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญพระองค์ต้นบรมครูรุ่นบูชาครูในครั้งนี้ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของพระองค์ต้นบรมครูและเหล่าคณาจารย์อาวุโสทั้งหลายที่ได้ติดตาม รับใช้พระองค์ต้นบรมครูและประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์ตลอดมา เพื่อนำรายได้ที่ได้จากการบูชาเหรียญพระองค์ต้นบรมครูไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆของทางวิหารใหญ่
บอยกินอะไรบอย
ซึ่งขอให้ท่าน
แต่งให้
อาจารย์สุภาพเสาโรเป็นผู้พิจารณาตามความเหมาะสม
บอยมานี่